มนุษย์จำเป็นต้องกินอาหารเพื่อดำรงชีวิตอยู่ต่อไป แต่มันเป็นเช่นนั้นจริงหรือ เพราะในปัจจุบันอาหารถูกผลิตขึ้นออกมามากมาย มากจนเกินไป ด้วยความต้องการอันไม่สิ้นสุดของมนุษย์ จึงเกิดการตั้งคำถาม เรากินเพื่ออยู่ หรืออยู่เพื่อกินกัน อาหารถูกผลิตขึ้นออกมามากมาย มากจนเกินไป ด้วยความต้องการอันไม่สิ้นสุดของมนุษย์ จึงเกิดการตั้งคำถาม เรากินเพื่ออยู่ หรืออยู่เพื่อกินกันแน่ จากผลสำรวจขององค์การอาหารและการเกษตรแห่งสหประชาชาติ 1 ใน 3 ของอาหารที่ผลิตขึ้น นั้นล้วนแล้วแต่เป็นของเหลือทิ้ง คิดเป็น 1,300 ล้านตันต่อปี โดยการย่อยสลายตามธรรมชาติของอาหารพวกนี้ก่อให้เกิดก๊าซเรือนกระจก สาเหตุหลักของภาวะโลกร้อน จากข้อมูลที่กล่าวไปสะท้อนให้เห็นถึงการขาดความรับผิดชอบของคนในสังคม ดูตัวอย่างได้จากชายคนนี้ เขานั้นได้ทิ้งสลัดโรลที่เขาซื้อมาได้อย่างหน้าตาเฉย โดยที่เขานั้นไม่รู้เลยว่าสิ่งที่เขาทำลงไป
อะไรวะเนี่ย
นั้นจะเป็นครั้งสุดท้ายที่เขาจะได้ทำอะไรแบบ อาหารหนึ่งในปัจจัยสี่ของมนุษย์ มนุษย์จำเป็นต้องกินอาหารเพื่อดำรงชีวิตอยู่ต่อไป แต่มันเป็นเช่นนั้นจริงหรือ เพราะในปัจจุบันอาหารถูกผลิตขึ้นออกมามากมาย มากจนเกินไป ด้วยความต้องการอันไม่สิ้นสุดของมนุษย์ จึงเกิดการตั้งคำถาม เรากินเพื่ออยู่ หรืออยู่เพื่อกินกันแน่ ด้วยเรื่องราวทั้งหมดนี้ คุณยังจะกล้ากินอาหารเหลือทิ้งอยู่อีกหรือไม่ เราอยากจะรู้จริงๆ